สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พามาชิมเมนูเด็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาว ชามยักษ์ ชามใหญ่ยาวเยอะจริงๆครับ <laughs> สมคำล่ำลือ อยากให้ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง สาขาถนนสุขาภิบาลห้าอยู่ใกล้ๆกับปากซอย สี่สิบเจ็ด อยู่ภายในโครงการเพนกวินปาร์คเขตสายไหมกรุงเทพ นอกจากมีชามยักษ์แล้วนะครับ ชามปกติทั่วไปเขาก็มีเลือกได้ตามใจชอบเลย <laughs> ดูไฮไลท์กันแล้ว ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันเลย ตามมานะบันนาว คุณผู้ชมครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่ยาวจุกๆเต็มชามครับ <laughs> เครื่องแน่นทั้งเส้นทั้งหมู เนื้อเขาก็มี ด้านซ้ายมือที่โผล่มาเป็นมือผมเองครับ ผมลองจับให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน <laughs> เลือกได้ไม่เกินสามเส้น มีทุกเส้น หมูเนื้อรวมก็ได้ครับ เริ่มจากเส้นเล็ก เหนียวนุ่ม หอม อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำซุป
ว้าว น่ากินมาก
<laughs> เห็นแล้วอยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาว ชามยักษ์ ยักษ์จริงๆครับ ใหญ่ยาวจุกจุกร้านเปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันพุธ ต่อมาเป็นเส้นบะหมี่ อยู่ภายในชามเดียวกันนี้เลยครับ ชามยักษ์นี้เราสามารถเลือกได้ไม่เกินสามเส้นครับ ส่วนด้านนี้เป็นเส้นหมี่ที่อยู่ภายในชามยักษ์เดียวกันนี้เลยครับ
ว้าว
น่ากินมาก น้ำซุปเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน เข้มข้นอร่อย อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันบ่อยๆ <laughs> ณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาว ชามยักษ์ สาขาถนนสุขาภิบาลห้า สั่งผ่าน LINE MAN Grab foodpanda โอ้โห น่ากินมาก แต่ถ้าเดินทางมายังร้านก็มีที่จอดรถครับ ร้านอยู่ในโครงการเพนกวินปาร์คจอดภายในโครงการนี้ได้เลยครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สาม หก ห้า สี่ เก้า คุณผู้ชม กากหมูเจียวครับ ชิ้นเล็กๆเคี้ยวกรุบกรอบ ได้ยินโต๊ะข้างๆเคี้ยวกรุบกรอบดังสนั่นสะเทือนเลยครับ <laughs> ผสมคลุกเคล้าลงไปแบบนี้ยิ่งอร่อย ชุดผักสดมีบริการฟรีครับ ยิ่งเพิ่มความอร่อยในทุกเมนูโปรดเลยครับ <laughs> มาจัดกันต่อครับ เล็กเนื้อน้ำตก ชามนี้เป็นเมนูขนาดปกติครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่มกำลังดีคลุกเคล้าอยู่ในน้ำซุปน้ำตก ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย ยิ่งมันเพลิดเพลินครับ <laughs> มีทั้งหมูและเนื้อ ชามนี้เป็นเมนูเนื้อครับ เมนูโปรดของคนรักเนื้อ โรยลงไปแบบนี้ครับ ยิ่งชอบชอบ
ว้าว น่ากินมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาวชามยักษ์สุขาภิบาลห้าเขตสายไหม คุณผู้ชมครับ ขอแนะนำเมนูทานเล่นเกี๊ยวกรอบ จะทานก่อนหรือทานหลังก็อร่อยเหมือนๆกันครับ <laughs> เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มเกี๊ยวสูตรเด็ดประจำร้าน มาต่อกันที่เครื่องดื่มสมุนไพรครับ ขอแนะนำน้ำกระเจี๊ยบ หวานกำลังดี หอมอร่อย สดชื่น อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาวชามยักษ์ อยู่ภายในโครงการเพนกวินปาร์ค สาขาถนนสุขาภิบาลห้าครับ โซนด้านนี้เป็นชุดผักสดแถมฟรี มาตักเองได้เลยครับ บริการตัวเองได้เลย น้ำสมุนไพรมีทั้งโอเลี้ยงกระเจี๊ยบลำไยใบเตย สั่งผ่าน LINE MAN Grab foodpanda เปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหยุดทุกวันพุธ อร่อยเลยครับ <laughs> โทรเลย ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สาม หก ห้า สี่ เก้า ร้านดังครับ ออกสื่อมากมาย มีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ และยังมีเมนูเร่งเครื่องน้ำจิ้มสูตรพิเศษ คลุกก่อนกินชิมก่อนปรุงครับ ผักน้ำแข็งฟรีจ้ะ อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันได้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาวชามยักษ์ อยู่ภายในโครงการเพนกวินปาร์ค สาขาถนนสุขาภิบาลห้าใกล้ๆกับปากซอย สี่สิบเจ็ด ติดตามหรือดูเพิ่มเติมที่เพจ Facebook ร้าน ถ่ายทำกันอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวครับ <laughs> มาดู location ครับ ถ้ามาจากถนนเทพรักษ์สำนักงานเขตสายไหม พอถึงซอย สี่สิบเจ็ด ร้านอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาจากถนนเพิ่มสินถนนสายไหม จะเจอร้านอยู่ขวามือ อยู่ในโครงการเพนกวินปาร์ค จอดรถได้ในโครงการนี้เลยครับ จุดสังเกตจะเห็นป้ายชื่อร้านชัดเจนครับ แผนที่ใน Google Map อยู่บนถนนสุขาภิบาลห้าปากซอย สี่สิบเจ็ด ขอบพระคุณที่ติดตามชมกราบสวัสดีครับ